สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อน ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดละที่ผมหาได้คือการใช้ ATERNOS นั่นเอง ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิม อย่างแรกนะครับ ตอนที่คุณเข้ามาก็จะเป็นหน้าเว็บแบบนี้ตอนกดเข้าลิงก์มานะครับผมมันจะมีให้กดเล่นปุ๊บมันจะมีให้สมัครนะครับ ก็สมัครอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูเนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะเจอแบบนี้หน้าแบบนี้ให้เรากดสมัครสมาชิกครับ แล้วก็เลือกชื่อผู้ใช้ พอเลือกชื่อผู้ใช้เสร็จก็กดฉันยอมรับเงื่อนไขการบริการครับ กดไปเรื่อยครับ กดถัดไป จากนั้นเนี่ยก็ตั้งรหัสผ่านครับ อีเมลเนี่ยอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากลัวแมปหายก็ใส่อีเมลก็ได้แล้วแต่เลยครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้ ก็กดสร้างเซิร์ฟเวอร์ครับ โอเค จากนั้นก็กดเลือกเวอร์ชันที่ใช้นะครับ อาจจะเป็น Bedrock หรือว่าเป็น Java ก็กดสร้างเลยครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะเข้ามาหน้านี้ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ ให้ทำตามผมนะครับ ให้เราทำการ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้นะครับว่าใช้ยังไง อย่างแรกนะครับผมเราต้องไปที่ซอฟต์แวร์ก่อน จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกวานิลาครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันที่เราจะใช้ แล้วตรงนี้มันจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดไปแล้วก็กดดาวน์โหลด เนี่ยกดอย่างนี้ครับ ทีนี้นะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันเนี้ยคือ IP ของเซิร์ฟนะครับ หรือว่าที่อยู่เซิร์ฟ อันนี้ก็คือซอฟต์แวร์ที่เราใช้นะครับ หรือ Vanilla Software อันนี้คือเวอร์ชันที่เราเลือกไปนะครับเมื่อกี้ เรามาดู เรามาดูการตั้งค่ากันบ้างครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ อันนี้คือจำนวนคนนะครับ อันนี้ game mode อันนี้ระดับความยาก มี PVP นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็อันนี้คือ Resource Pack เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใส่ทีหลังนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้ ส่วนนี้ก็เป็นผู้เล่นนะครับ ก็เป็นแบบนี้ ก็คือถ้าเกิดว่าอยากให้ใครเป็นแอดมินเนี่ย ก็เลือกได้เลยครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น whitelist นะครับ แล้วก็มีแบน แล้วก็ IP ที่โดนแบน อันนี้ก็จะเป็นไฟล์นะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดกัน แล้วก็นี้เป็นโลกนะครับ นี่ อันนี้สำคัญนะครับ ให้เรากดมาที่สร้างครับ ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้นะครับจะมีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น seed ให้เราใส่ มีการมี world type นะครับ มีการสร้างโครงสร้าง มี hardcore เป็น hardcore ไหม มีนู่นนี่นั่นนะครับ นี่ก็แล้วแต่เลย ถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดเซิร์ฟนะครับ ก็ให้กดเปิดตรงนี้เลยนะครับผม ให้กดเปิดเลยครับ กดตกลงฉันยอมรับในเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดตกลงอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็รอครับ
5 minutes later.
แบบนี้คือได้แล้วนะครับ แบบนี้คือเซิร์ฟเปิดแล้ว ก็รอนานหน่อยนะครับ มันรอนานเพราะว่ามันมีคนใช้เยอะนะครับ เว็บนี้ ก็รอนานแหละ ส่วนต่อไปนะครับ คือวิธีการเข้าเซิร์ฟ อันนี้คือเซิร์ฟที่ผมมีเดี๋ยวก็เยอะหน่อย ก็คือวิธีการเข้าเซิร์ฟก็คือให้เรากดตรงนี้ครับ add server จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย อันนี้ไม่ส่งผลต่อเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น server address นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ครับ นี่ อันนี้คือที่อยู่หรือว่า IP หรือว่า server address นะครับ ตรงนี้ ให้เรากด copy ครับ นี่อย่างนี้ อันนี้คือชื่อของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ แล้วก็ให้เราใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย นี่อย่างนี้ แล้วก็กด done ครับ นี่ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราเพิ่งเปิดมานะครับ เราก็จะได้แบบนี้ นี่คือเซิร์ฟเวอร์เรา เราก็ลองเล่นได้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะสามารถที่จะเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่เราสามารถ นี่ครับ เราก็จะสามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับ เล่นเซิร์ฟเวอร์ที่เราเพิ่งสร้างมานะครับ สามารถให้เพื่อนเข้ามาจอยได้นะครับผม คือเพื่อนก็ใส่ IP address แล้วก็ทำเหมือนที่เราทำครับ แบบนั้นเลย ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ